อ่ะก็ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนสำหรับตอนเย็นวันอาทิตย์นะครับผมวันนี้สูตรลับนำโชคนะครับก็จะเสนอ อี พี ที่สี่ซึ่งเป็นสูตรเด่นล่างสูตรที่นำมาชนกับสูตรเมื่อวานที่ผมลงให้ อี พี ที่สามนะเป็นสูตรแรกเป็นสูตรใหม่ก็ อ่ะมันจะได้สามตัวศูนย์ถึงสองอะไรประมาณนี้ห้า หก เจ็ดเนี่ยตรงนี้ก็คือผมใช้หลักหมื่น ดึงมาเลยนะครับก็เป็นเด่นล่างนะครับสามตัว มาหนึ่งถึงสองตัวนะครับส่วนสูตรที่สองนี้ผมจะใช้ตรงนี้ก็คือสถิติการเดินเขาจะใกล้เคียงกันสูตรนี้แปดงวด สูตรที่สองนะครับ เจ็ดงวด เจ็ดงวดนะครับ นะ มาดูซิว่า เขาชนกันตัวไหน ผมจะใช้ตรงนี้ตำแหน่งก็คือ สามตัวบนครั้งที่สี่นะครับมา ใช้หลักร้อยกับหลักหน่วยสามตัวบนครั้งที่สี่บวกกันแล้วก็ ดันไปสามตัวนะครับตรงนี้เนี่ยเริ่มจากงวดเดียวกันก็คือ เจ็ด เจ็ด เก้าแล้วก็สอง สามล่างนะครับหาเด่นล่างงวดถัดไปก็คือใช้ตรงนี้นะครับ ร้อยกับ หน่วยสามตัวบนครั้งที่สี่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดนะตัวแรกมันจะได้เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งนี่ผมใช้ปากกาตัวนี้ดีกว่า หนึ่งแล้วก็บวกสาม หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็บวกไปหนึ่งนะครับเป็นห้านะครับ อ่าบวกไปหนึ่งแต้มนะตรงนี้ บวกสามบวกหนึ่งนะครับนะหนึ่ง สี่ ห้าทีนี้สองสูตรมันจะชนกันที่ตัวไหนสองสูตรสูตรนี้ไม่ได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับสูตรนี้มันชนกันที่เลขหนึ่งนะครับสองสูตร ชนหนึ่งนะครับนี่ชนหนึ่งนะตัวชน ชนที่หนึ่งตัวเดียวนะครับก็มาเต็มเต็มนะครับ อ่ะไปกันต่อนะครับ ผมใช้กระดาษแผ่นเดียวกันนะมันเทียบกันง่ายดีใบเดียวดีกว่าสองใบมาเทียบแล้วดูยากนะครับสูตรแรกได้ห้า หก เจ็ดนะครับก็คือหลักหมื่นห้า หก เจ็ด สูตรที่สอง ร้อยกับหน่วยสามตัวบนครั้งที่สี่ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง สี่แล้วก็ห้าเหมือนกันนะครับเพราะว่าบวก สามแล้วก็บวกหนึ่งนะครับหนึ่ง สี่ ห้าทีนี้มาดูสองสูตรเขาชนกันที่ตัวไหนนะครับ สองสูตรนี้เขาชนกันที่ เลข ห้า หก เจ็ด มีห้านะครับตัวเดียวนะครับชนที่เลข ห้านะครับจะมาไหมนะครับชนห้าตัวเดียว งวดถัดมานะครับ เขาออกไปที่อะไรสองตัวล่างออกห้าศูนย์เลขห้ามาเต็มๆนะครับก็เน้นห้านะ นี่ สูตรนี้เข้าก็ชนกันนะครับใช้สองสูตรมาชนแล้วก็หาตัวมันก็จะได้เด่นล่างงวดนี้นะครับตัวเดียวอย่างไรอย่างนี้นะครับ อ้าวงวดถัดมานะครับสาม เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สี่ เจ็ดนะหลักหมื่นคือเลขสี่นะ รันมาเลยสี่ ห้า หกนะเมื่อวานทำให้ดูแล้วแล้วก็ สามตัวหมุนครั้งที่สี่ ร้อยกับหน่วยศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งอีกแล้วอุ้ยสามงวดติดเลยนะตัวเดียวกันนี่ อ่ามันได้ไปที่ หนึ่ง สี่แล้วก็ห้านะครับทีนี้มาดูตัวชนนะครับสองสูตรนี้ชนกันที่อะไรสี่ ห้ามีไหมมีนะครับหกไม่มี ชนที่ สี่ กับห้าเนาะ อ่ะมาดูรัฐบาลไทยงวดถัดมาออกไปที่อะไรห้า สี่นะครับตัวชนสองตัวนี้ มาทั้งสองตัวนะครับออกห้า สี่เลยก็ สี่กับห้านี่ ออกห้า สี่นะครับ ไปกันต่อนะครับสูตรนี้ได้อะไรแปด หนึ่ง แปด แปด เก้า สี่ หลักหมื่นขึ้นหนึ่ง หนึ่ง สอง สามส่วนสูตรนี้นะครับสูตรน้องใหม่ผม ใช้ตำแหน่งนี้นะครับ ร้อยกับหน่วยสามตัวบวกครั้งที่สี่ หกบวกหกเนาะหก ห้า หก หก สอง สิบสองอ่ะไม่มีหนึ่ง สี่ ห้าแล้ว สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ หกใช่ไหม เออ สอง ห้า หกทีนี้มาดูตัวชนสองสูตรนี้นะครับ สองสูตรนี้เมื่อเทียบชนกันแล้วนะครับก็ชนกันที่ ตัวไหนนะครับ สองมีไหมมีนะครับ ห้า หกไม่มีนะครับหนึ่ง สอง สามชนที่สองตัวเดียวมาหรือเปล่า งวดถัดมานะครับสองตัวล่างนะครับออกไปที่สาม สองนะครับสองมาที่หลัก หน่วยนะครับ เออสองมาที่หลักหน่วยนะครับมาที่เลขสองตัวเดียวตัวนี้ ชนละมาจริงๆนะครับเด่นล่างสูตรนี้ชนกันนะครับรอบที่แล้วผมก็ ชน ชนดูอยู่แต่ไม่ได้ลงสูตรให้ดูนะครับขอพิจารณางวดหนึ่งไงงวดนี้อ่ะ นี่เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า หก สามรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็หลักหมื่นคือเลขห้า ห้า หก เจ็ดสูตรนี้ ส่วนสูตรที่นำมาชนก็คือ สาม ศูนย์ เก้า สามตัวหมุนครั้งที่สี่ สามบวกเก้าเป็นสิบสอง นี่ตัวเลขเหมือนเหมือนกันเลย สอง ห้า หกนะครับ ทีนี้สองสูตรเขาชนกันที่ อะไรนะครับ ชนกันที่สองไม่มีห้ามีหกมีเจ็ดไม่มีก็ชนที่ ห้ากับหกอ่ารอบที่แล้วผมก็ให้ห้าเด็ดนะผมมองดูสูตรนี้มันห้านะ ผมไปชอบห้านะครับก็ออกอะไรล่าสุดออกไปที่สาม หกนะครับหกมานะผมให้หกรองอยู่นะก็หก ก็ไปชนเด่นวันอังคารด้วยวันนั้นแต่ตัวเจาะมันไม่มานะครับไม่มีนะครับหกสามนะครับ อ่ะห้าหกงวดที่แล้วนะครับนี่ ตรงนี้มาที่เลขหกนะครับ อ่าแล้วงวดนี้ชนกันที่ตัวไหนนะครับหก หก เก้า หก แปด เจ็ดล่างสาม หกไปหกเยอะเหลือเกินแล้วก็สามตัวหมุนครั้งที่สี่ หก หก หกโอ้โหมัน <laughs> มันหกมาตั้งแต่นู่นแล้วนะเออ หก เจ็ด แปดนะครับหลักหมื่นคือเลขหกเนาะหก เจ็ด แปดส่วนสูตรที่นำมาชนนะครับ หก สอง สิบสองเฮ้ย ทำไมตัวเลขมันคล้ายกันมากเลย หก สอง สิบสอง สามงวดติด อืมก่อนหน้านั้นก็ หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้าก็สามงวดติดนะครับ สอง ห้า หก สอง ห้า หก มันไม่เปลี่ยนเลยเลยยังไงเนี่ยบวกกันแล้วมันได้แบบ สามงวดติด <laughs> เออได้สองนะครับ หก สอง สิบสอง เอ๊ะปากกานี่ สอง ห้า หกนะครับตรงนี้ผมจะบวกสามนะครับ ทีนี้ตัวไหนจะมานะครับสอง ห้า หก หก เจ็ด แปดรอบนี้เข้าชนกันที่ตัวไหนนะครับก็สองสูตรนี้นะครับเข้าชนที่ ตัวแรกคือเลข อะไร เลขสองไม่มีห้าไม่มีหก อ่ะรอบนี้ชนหกนะครับตัวเดียวเนาะ ก็ จากสูตรนี้ถ้าชนกันแบบนี้จะมาหรือเปล่านะครับชนหกนะครับเน้นที่ อ่าสองตัวล่างเนาะไม่รู้มาสิบหรือหน่วยผมก็ให้ อัดไปที่ สำหรับสองตัวล่างวันนี้นะครับ เน้นตัวนี้แหละจะเป็น x หก หรือ หก x เนาะ ล่างงวดนี้นะครับสิบหกเมษายนนะครับ เน้น ฟันที่หกตัวเดียวนะครับสำหรับสองตัวล่างนะใครดูคลิปนี้ แล้วชุดสองตัวจะเป็นตัวไหนนะก็รอจาก สูตร ผมนำมาให้ดูต่อไปนะครับสำหรับสองตัวล่าง งวดนี้ก็ฟันหกเน้น ฟันที่หกตัวเดียวนะครับสำหรับสองตัวล่างนะครับ หกอะไร เนาะใครชอบเจ็ดกับแปดเป็นตัวรองก็จัดไปแต่ผมให้หกตัวเดียวนะชน รอบนี้นะครับล่างชนที่หกตัวเดียว จากตรงนี้ จะเป็น เอ็กซ์ หก หรือ หก เอ็กซ์ ก็รอดูรับชมนะครับ เอ็กซ์ หก หรือ หก เอ็กซ์ ล่างนะครับ หกอาจจะมาอีกใช่ไหม <laughs> เออหกผมจะมาอีกปะเนี่ย นะก็ถ้าหกมาอีกก็จะใกล้เคียงกับตรงนี้นะ คือ เดี๋ยวนะดูเนี่ยหนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้าเนาะมันก็มาแบบตัวเลขมันคล้ายๆกันเลยหนึ่ง สี่ ห้า สอง ห้า หกก็มาที่สอง สอง ห้า หกก็มาที่หก รอบนี้ก็สอง ห้า หกเหมือนกันน่าจะมาอยู่นะก็หกอะไรนะครับสองตัวล่างใครชอบหกอะไรตอนนี้ลองฟัน ตรงหน้าไปก่อนก็ได้ นะเลือกหกก็แล้วกันสำหรับตัวเดียวผมให้เลนหกซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกล่างนะครับนะ ฟันหกเม็ดเดียว โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ